สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นแรกนะครับ รุ่นที่1เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นจักรพรรดิพญาเต่าเรือนเลยนะครับ เป็นรุ่นที่หลาย ๆ ท่านอยากจะบูชาไว้สักเหรียญนะครับ <laughs> จัดสร้างในปี 2516 ออกวัดสนามแย้เป็นเต่าใหญ่สำหรับองค์ในคลิปเป็นเนื้อทองแดง แล้วก็เป็นบล็อกที่นิยมที่สุดด้วยนะครับ เป็นบล็อก 3เดือย2แตกสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็เปิดบูชาไว้ด้วยนะครับที่ 35,500 นะครับพร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากช่อง Kamulet Channel ให้อีก 1 ใบสำหรับรายละเอียดวิธีการดูตำหนิรุ่นนี้นะ
Okay.
ผมก็ทำไว้ที่หน้าช่อง Kamulet Channel ช่องทาง YouTube นะครับชี้ไว้ประมาณ 10 กว่าจุดนะครับก็ลองไปหารับชมได้ที่หน้าช่อง Kamulet Channel ได้เลยนะครับเรามารับชมด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังนะครับรอยขนแมวจะต้องคมชัดนะซึ่งในงานเก๊ก็มีเหมือนกันนะครับแต่จะไม่คมชัดเหมือนเหรียญแท้นะครับคำว่า2แตกให้ดูตรงบริเวณหางตรงเลข2ไทยนะครับจะมีเส้นขนแมวคมๆตัดผ่านท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นแรกนะครับรุ่นที่1เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นจักรพรรดิพญาเต่าเรือนเลยนะครับเป็นรุ่นที่หลาย ๆ ท่านอยากจะบูชาไว้สักเหรียญนะครับ <laughs> จัดสร้างในปี 2516 ออกวัดสนามแย้เป็นเต่าใหญ่สำหรับองค์ในคลิปเป็นเนื้อทองแดง แล้วก็เป็นบล็อกที่นิยมที่สุดด้วยนะครับเป็นบล็อก 3เดือย2แตกสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็เปิดบูชาไว้ด้วยนะครับที่ 35,500 นะครับพร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากช่อง Kamulet Channel ให้อีก 1 ใบสำหรับรายละเอียดวิธีการดูตำหนิรุ่นนี้นะผมก็ทำไว้ที่หน้าช่อง
Okay.
Kamulet Channel ช่องทาง YouTube นะครับชี้ไว้ประมาณ 10 กว่าจุดนะครับก็ลองไปหารับชมได้ที่หน้าช่อง Kamulet Channel ได้เลยนะครับเรามารับชมด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังนะครับรอยขนแมวจะต้องคมชัดนะซึ่งในงานเก๊ก็มีเหมือนกันนะครับแต่จะไม่คมชัดเหมือนเหรียญแท้นะครับคำว่า2แตกให้ดูตรงบริเวณหางตรงเลข2ไทยนะครับจะมีเส้นขนแมวคมๆตัดผ่านท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ